สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็ไปเก็บผักเช่นเคย พอดีผมขับรถผ่านมานะ นี่เลยเห็นไหมป่าอ้อยนะครับ ผมไม่ได้มาเอาอ้อยนะ แต่ผมเห็นผักนะครับ ผมนี่ผมจะให้นี่ครับ ผมผักโขมนะครับ ผมโอ้โหดูเยอะมากเลยนะครับ ผมนี่อ่อนๆเลย แต่ว่าใบพรุนหมดแล้วนะครับ ผม อือหือนะ สวยๆเลยนี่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  สวยๆเลยนะครับ ผมนี่จานนี้สวยๆเนี่ยผักโขมนะสวยๆเลยครับ เดี๋ยวลงมากันหมดแล้วนะนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักโขมกันนะครับ ผม ครับผมแล้วก็มาเก็บผักโขมนะนี่ ก็ส่องกันเก็บอันนี้เลย ก้มลงใกล้ๆชัดๆตรงนี้มาตรงนี้ ตอนที่ถอนเนี่ย ให้ถึงตอนที่ถอนด้วย เห็นหน้าคนถอนด้วย ถ่ายให้ดู ดูยังไงให้มันสวย เห็นไหมผักมันสวยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยผัก คนด้วยนะ เห็นกำ นะครับผมผักผมนะ เราหาเก็บผักตามขึ้นตามธรรมชาตินะครับผม นี่นะ ธรรมชาติจริงๆเลยนี่เราเอาไปหา นี่นะครับ ธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ตัดนะ นี่มันขึ้นเองนะไม่ได้ปลูกนะนะครับผม ไม่ได้ปลูกเด้อ นี่เด้อ ผมธรรมชาติเลย ใบก็จะพุนหน่อยนะปลอดสารเนาะ นั่งลงถ่ายดีๆถ่ายพ่อเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันก็มุมอื่นมาก เห็นไหม เนี่ยถ่ายตอนถอนเนี่ย ถอนมา หยองอย่าออกไปนะรถนะหยองนะ นี่นะครับผม หยองเอ้ยหยองเอ้ยรถนะ ลูกน้องมาด้วยนะเนี่ยเยอะแยะเลย นี่นะครับ ผมสวยมากอ่อนๆเลยนะครับผม อ่อนๆเลยนี่เห็นไหม อ่อนๆเลย โอ้ยมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ มีอะไรเนี่ย อ่ามะเขือพวง มะเขือมะเขือไม่ใช่มะเขือพวงดิ มะเขือไอ้เทศ มันมันพวงอ่ะเล็กๆอ่ะเขาเรียกอะไรมะเขืออะไร กำใหญ่ๆไปเลยนะครับอ่อนๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปชุบแม่หลวงให้ หยองดำเดี๋ยวรถมามานี่ นี่นะครับผม ข้ามไปฝั่งนู้นสิทีนี้ มาถ่ายมุมนู้นบ้าง เออ ไปเหยียบ นะครับ เห็นไหมหน้าขาวไหมหน้าสวยไหม
สวย
สี่นาทีแล้วบอก สวยเป็นสวยไหมครับ นี่เนี่ยขึ้นแบบธรรมชาติเลยเนี่ยเห็นไหม ธรรมชาติจริงๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องเก็บโอ้โหมีไอ้นี่อาออมดูมาใกล้ๆหน่อยมีไอ้นี่ด้วย มีนางรักด้วยนี่นางรักนะดูดิ มีนางรักด้วยนะครับผม